ตอนนี้ก็ ไหนๆก็ขึ้นอันนี้ละ Grandmaster 3เดี๋ยวเรามาจัด tier กัน น่าจะใช้เวลาไม่นาน Tier list อันนี้เนาะ tier list อันนี้คือ tier list ของ meta ณปัจจุบันของ Shadowverse World Beyond ในตอนนี้ณปัจจุบันที่ว่านี่คือ วันที่ 8 เดือนตุลาปี 2025 ครับแพ็ก ชื่ออะไรนะ Heir to Omen สักอย่าง มา tier S เนาะเท่าที่เล่นมา ตัวที่ผมมองว่ามัน S แบบชัดเจนมากๆอ่ะ คือ Spell Boost กับ Bishop ครับ มันชัดมากจริงๆ คือสองตัวเนี่ยมันเป็น deck control ที่ว่าแบบ win อย่าง Spell Boost อะ win con มันก็น่ากลัวเนาะ DC ซาตานที่เจอกันมาตลอด ส่วนไอ้ อันเนี้ย ส่วนไอ้มาวินอะ มันมีสิ่งหนึ่งที่มันไม่แฟร์กับ deck อื่นๆเลยก็คือ ไอ้เบดิสันครับไอ้ใบคิวสอง ไอ้ใบฮิว10ไล่สองดิ ใบนั้นน่ะ มันบอกว่าฮิวแล้วแปะ quest เนาะ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ใบนั้นไม่แฟร์คือ มันสามารถที่จะเลี่ยงเพื่อไม่เอา quest อันนั้นได้อะแปะ quest อันอื่น ให้มันเต็มไป แล้วค่อยปาเบดิสัน แล้วก็จะได้ฮิว10ฟรีซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆเลย เออ ก็ โดยส่วนตัวนะ ถึงเขาจะปรับ balance ไปแล้วก็เหอะแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่า อยากให้ปรับเบดิสันสักหน่อยว่าแบบ มันไม่ควรเลี่ยงข้อเสียได้อะ <laughs> ข้อเสียมันควรจะโดนข้อเสียอะไรบ้างอะคิวขนาดนั้นอะ ไม่ใช่ว่ามาเลี่ยงได้ง่ายๆด้วยการแปะ quest เยอะๆแล้วหลบ quest ของตัวเอง ครับ ส่วน Spell Boost ก็นั่นแหละเนาะ มันโดนปิดยากก็เพราะนอร์แมนนี่แหละ <laughs> โอเคทีนี้ ในส่วนของ Tier A บ้าง Tier A ผมให้อะไรบ้างเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ดาบหลูดแน่ๆ midrange Abyss ผมให้สองตัวนี้พอๆกันครับ พระเพชรอะมา A ได้แล้ว เพราะว่า มันก็น่ากลัวอยู่ แต่มันก็เจอข้อเสียเดียวกับไอ้ตัวนั้นนะไอ้ตัว ดาบ midrange อะคือ พระเพชรอะ ถ้าเกิดว่า ออคิดไม่ได้ตีเข้าหน้า damage ก้อนใหญ่ๆอะมันก็นั่นแหละ เป็นข้อเสียที่เจอกันมาตลอดเนาะว่าแบบจะปิดเกมไม่ได้ ครับถึงจะได้โอดินมาเสริมถึงจะได้ กิลเน่มาเสริม damage ถึงจะได้ไอ เหลี่ยม buff มา มันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นครับ มันก็ไม่ได้ช่วยให้ ช่วยให้หนีจากข้อเสียเดิมของตัวเองได้ขนาดนั้น แต่ buff ที่ดีของ Puppet ก็คือ buff แมวเนาะ เออแมวเนี่ย buff มาแล้วดีจริง มันทำให้ออคิดมันน่ากลัวขึ้นมากๆอะตอน turn 8ใช่ damage มีจำกัดเนาะ เคสเต็มแล้วคอร์ส6งี้น่าจะดีอาจจะไม่รู้สิ ถึงมีเคสก็ใช้ DY Shield กันได้อีกอ๋อเออเนาะบิชอปเคส เพราะเพจ damage อยู่ที่ออคิดเกือบหมดเลยใช่ใช่ใช่นั่นแหละข้อเสียมัน บิชอปเป็น deck เดียวที่ยิงบอร์ดพร้อม heal แล้วยิงหน้าได้พร้อมกันทุก turn จนน่าเกลียด แมวดีมากๆใช่ใช่แมวดีมากๆ ก็มีอะไรอีก มีอะไรที่มันอยู่ A ได้ อันนี้ผมควรจะให้ B ให้ตัว midrange Abyss ดาบก็ควรจะอยู่ใต้ midrange นิดหนึ่ง ไอดาบ midrange ที่ผมเล่นเนี่ย เออมันควรจะอยู่ใต้ไอ อันนี้ ใต้ midrange Abyss เพราะว่า midrange Abyss มัน <laughs> ช่วง turn 6 turn 5เป็นต้นไปอ่ะ5 6 7 8 9อ่ะโคตรน่ากลัว turn 5ก็มีเจ๊หมวก turn 6ซุปโวก็มีอาจจะอีเจ๊ใส่หมวกอีกรอบหนึ่งซุปโวมา turn 7มี อีนั่น วันเรกเออวันเรกเวนาย คือแบบถ้าเกิดว่ามันไม่รู้จะทำอะไรมันก็ลงวันเรกเวนายมาแล้วก็ <laughs> เสกโทเค็นตัวมันออกมาอีกสองตัว15 15 on board อะ เออเคลียร์ยากอยู่นะ เออ วอร์ดเหรอ วอร์ดผมให้พอๆกับ midrange ดาบ อันนี้มังกรอะ buff มาช่วยนิดหนึ่งครับแต่มันไม่ได้เห็นผลเท่าพระเพชร แต่มันก็ ทำให้อันเนี้ย ทำให้อันนั้นมันมาได้ สายที่เล่นการิวอะเนาะ ไอที่เล่นแรมการิวแล้วก็ มีอะไรบ้างนะ แรมฟอร์เต้การิวการิว เจเนซิสอะไรพวกเนี้ยเออ มันเป็น deck ที่แบบ ถ้าเกิดว่าหยุด damage มันไม่ได้มันก็ ยากอยู่ครับสู้ยากอยู่ การิวมันเคลียร์ยากด้วย มันเหมือนกับตอนคุณโดนคู่อองอะ <laughs> คุณโดนอีกฝั่งปาคู่อองปานอร์แมนใส่แต่นั่นแหละเนาะเออมันมี damage เข้าหน้าได้ด้วยแถมตัวโคตรใหญ่อะ อืม สำหรับผมหุ่นยนต์ A ได้นะครับแต่คนมาเล่นน้อยจนวัดยากเหรอ มังกรนี่ damage ล้นแต่ไม่ค่อยมีโอกาสให้ลงอืมมังกรมันยังมีข้อเสียอยู่เนาะที่แบบ เออมือมันอาจจะ brick ได้แล้วก็ ใบ ramp อะ ใบ ramp จำนวนมันยังเท่าเดิมอยู่มันยังหกใบอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้มันไม่ได้ ramp เร็วขึ้นขนาดนั้นครับ มันต้องมือป๊อก มันต้องมือป๊อกว่าแบบ มีลุยเฟิงสองใบบนมือเนี่ยตอนช่วง curve 5 curve 6เนี่ย แล้วโวลุยเฟิงตัวแรกแล้วก็ ติด overflow แล้วโวลุยเฟิงอีกตัวหนึ่ง มือมันต้องป๊อกประมาณหนึ่งถึงจะ ramp ได้เร็ว เท่าที่ลองเล่นมานะ ผมเลยเริ่มคิดแล้วว่าจะให้มัน A จริงๆดีไหมหรือว่าให้มันอยู่แถวๆนี้ดี ผมว่าให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันครับ สี่ตัวเนี่ย ไม่หนีกันมากเท่าไหร่ ไอ้วอร์ด midrange ดาบ มังกรการิวแล้วก็ midrange Abyss เนี่ย ทำไมไม่นอน <laughs> ก็นอนตอนกลางวันของเมื่อวานมาแล้วครับ อืม อโกแรมดากอนประมาณนั้นเนาะอโกแรมดากอนใช่ ไม่หนีกันมากเท่าไหร่พวกตัว B แล้วก็โฮจังครับ อันนี้ก็ ข้อเสียเดียวกับไอ้นั่นเลยข้อเสียเดียวกับมังกรการิวเลย ก็คือนั่นแหละใบ ramp ยังเท่าเดิมครับ แต่โฮจัง โฮจังมันตบไอ้พวกนี้ได้นะ โฮจังมันตบพวก tier S ได้นะเพราะว่า นั่นแหละเนาะมาเล่นเจอรี่ใช่ปะ มาเล่นเจอรี่แล้วก็ มันมีบิวอื่นด้วยบางคนไม่เล่นเจอรี่ครับบางคนแบบผมเนี่ย <laughs> ผมเล่น Genesis Dragon OTK คือ ไอ แย่กว่าเจอรี่หน่อยคือต้องให้ Genesis Dragon มันอยู่ใน deck อยู่ใน deck ให้โฮจังมัน ลดคอร์สเนาะ หลักๆคือต้องได้ลงโฮจังอะ ถ้าไม่ได้ลงโฮจังมันก็จะแย่ ถ้าใบที่ ต้อง ลดคอร์สมันดันขึ้นมือมาก่อนก็แย่ ก็ให้มันแย่กว่าไอ้พวกนี้ครับ ให้มันยังแย่กว่าไอ้พวกนี้ พอมือต้องป๊อกประมาณหนึ่งต้องดวงดีประมาณหนึ่ง เล่นยากกว่า ไม่ได้เหมือนกับไอ้ตัวเนี่ยเนาะที่แบบ ramp ปูบอร์ดตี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  แมงสาบแมงสาบผมว่า A ได้แต่ อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่ามันเป็น deck ที่คนเล่นต้องเก่งจริงๆอะ โฮจังติดอีกอย่างคือจั่วไม่ขึ้นลดคอร์สมาแต่ต้องรอเม็ดโวก่อนอยู่ดีเจเนซิส OTK แมงสาบก็ผมยังให้ A อยู่ มัน คนเล่นมันต้องเก่งจริงๆอะไอตัวแมงสาบอะแต่คือมันตบได้ทุกตัวเลยนะถ้ามือมันป๊อก แต่พอนึกดูดีๆมันยังมีข้อเสียอย่างหนึ่งด้วยว่า ในตรง meta ณตอนเนี้ย รู้สึกเหมือนกันไหมแชทว่าช่วง meta ช่วงหลังเนี่ย หลายๆ deck มันเสก taunt ได้ง่ายขึ้นอะ taunt มันเยอะขึ้นอะ ครับ ก็เลยรู้สึกว่า แมงสาบเนี่ยเอาลงมา B ดีไหมนะ หรือให้ท้ายๆ A คือพับเบดมันดูเล่นง่ายกว่าเยอะอะเล่นง่ายกว่าทำ damage ได้ง่ายกว่าอะไรกว่า อันนี้มันต้องแบบ skill player เยอะๆเลยอะ บวกกับเจอสภาพที่คนติด taunt กันเยอะด้วย มี taunt ของนอร์แมน มี taunt ของ ไอ้ วิลเบิร์ต มี taunt ของอีเจหมวก ไอตัว midrange Abyss กับไอตัว อันเนี้ยเนาะอะไรนะ โหมด Abyss ครับ ผมยังไม่ได้พูดถึงโหมดกับ Loot เลยนี่หว่า ดวงนี่เหมือนเอามาแก้ deck tier S แต่แพ้ deck ที่เหลือเกือบหมดเลย แมงสาบน่าจะอยู่หลังวอร์ดบิชอป เอางั้นเหรอ แมงสาบน่าจะอยู่หลังวอร์ดบิชอป ถ้าแชทว่าตามนั้นผมก็อ่ะเลื่อนให้ก็ได้ครับ ให้อยู่ด้วยกัน พวกนี้มันไม่ทิ้งกันมากอยู่แล้ว ครับ อยู่ยากจริงครับโรดควีนน่าจะยังอยู่ยากกว่า ช่วงพับเพจ ฮิลโดนโอดินกินกอดวูด ยับยับเลยอ๋อ อ๋อก็คือ ไป match up เจอพับเพจ เวลาเล่นด้วงใช่ปะแปะกอดวูดแล้วแบบ แล้วเขาโอดินกินโชว์ไป เจ็บอยู่นะ แล้วคือพับเพจอะเวลาที่ผมเล่นอะโอดินแม่งชอบขึ้นมือ เยอะด้วย โอดินขึ้นมือง่ายมากเวลาเล่นพับเพจไม่รู้เป็นอะไร อืม อ่ะก็ให้มันตรงนี้แล้วกัน น่าจะเห็นตรงกันเนาะ แมงสาบแพ้วอร์ดบิชอปก็จริงแต่ไม่แพ้ deck อื่นอยู่ที่เดิมแหละดีแล้วให้อยู่ที่เดิมเหรอ โอเคถ้างั้น ก็ได้อ่ะมากลับมาอยู่ที่เดิมนะแมงสาบ เมื่อกี้อะไรนะผมยังไม่ได้พูดถึงโหมดกับ ลูดเลยใช่ปะ โหมดกับลูดอะที่ ทั้งสองตัวเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ได้อะ ในส่วนของโหมดเนาะคือ มันเป็น midrange ที่ value แม่งเยอะมาก แล้ว มัน ว่าไงดีมันคือสิ่งที่ดีกว่ามันคือขั้น มันคือโหมด Abyss ไม่ใช่โหมด Abyss มันคือ midrange Abyss ที่แบบ เป็นเวอร์ชันที่ดีกว่าครับ มี มี game plan ที่แบบให้ทำด้วยว่าต้องปั่นโหมดให้ได้10แล้วลงอีตัวนั้น อีตัว legend ได้สองพอได้ลงคือ value มันจะอลังการงานสร้างมากอะ เออ มันจะกลายเป็น deck ที่เวอร์มากๆจน midrange deck อื่นมันสู้ไม่ได้ครับ เออ เวลาผมเล่นดาบแล้วเจอมันอะคือต้องรีบปิดอะ เออถ้าเกิดว่าปิดมันไม่ได้อะ คือหลังจากนั้นจะ สู้แทบไม่ได้เลยโอกาสแพ้สูงมาก อืมนั่นแหละเป็น midrange ที่ value เยอะ มีท่าที่สามารถ OTK ได้ด้วยก็คือ ทำ quest ตัวเองให้เสร็จก่อนแล้ว ลง วันเรกเรนายสองตัว แล้ว เก็บไอ้ใบเสก storm ของวันเรกเอาไว้อะ เก็บเอาไว้สองใบแล้วเก็บโทเค็น แล้วเก็บไอ้โทเค็นที่เสก ห้าห้าสองตัวเอาไว้สองอัน เอ้ยเอาไว้อันหนึ่งครับ เออใบ มันจะเป็นใบแดงใบฟ้าเนาะใบฟ้าหนึ่งใบแดงสองครับแล้วก็ อันนั้นมัน10แล้วใช่ปะ10 11 12 13ซุปโว แล้วก็ อาจจะลงเคเบรอสไป ครับลงเคเบรอสไป buff ได้ บวกอีก บวกอีกแปดใช่ปะเคเบรอสมันบวกสี่หรือว่าบวกสองนะ เออแต่เยอะอยู่ครับ แล้วก็มีใบ แล้วก็มีโทเค็น โคโคมิมิจากเคเบรอสอีก ที่ burn ให้ได้ heal ให้ได้ด้วย แล้วมีไอ้นั้นอีกมีไอ้ ถ้าเก็บไอ้ใบขวนหน้าเอาไว้อะได้สองขวนหน้าสามอะ เออ แอบขั้นตอนยุ่งยากนิดหนึ่งแต่มัน OTK ได้ครับ เวลามันเจอไอ้พวก ไอ้เนี่ยครับเออเวลามันเจอไอ้ อะไรนะเครสบิชอปเนี่ยเนาะ ส่วนลูดคือมันเป็น <coughs> มันเป็นดาบ midrange นี่แหละแต่ว่า มันไม่ได้มามันไม่ได้มาตั้งบอร์ดแล้วมันมา ไอ้ปั่น quest ของมันครับ เก็บ loot ไว้เยอะๆให้ซินคิโรมันได้กิน แล้วก็หาโทเค็นออกคริสออกทริสมาแล้วก็ นั่นแหละเวลาทำ damage เนาะก็แบบ ยิงทีละสี่ทีละแปดเนี่ย ยิงทีละสี่ทีละแปดแล้วแบบพออีกฝั่งปางตายปั๊บก็ unburst มาซ้ำครับคือ มันอยู่ได้เพราะ damage แม่งแรงเวอร์มากๆเออ แรงเวอร์มากๆจริงๆมันเหมือนกับแบบ มันเอารถบรรทุกมาชนคุณอะ ครับมันเหมือนกับมันเอารถบรรทุกมาชนคุณอะ เออโดนทีฟื้นยากก็เลย นั่นแหละเนาะเออมันต้องอยู่ตรงนี้ ครับ แต่มันจะมีข้อเสีย คือ ก๊อกมันหมดง่าย ถ้าเกิดว่ามันปิดไม่ได้ด้วย damage ก้อนใหญ่ของมันนะเนาะ เออซินคีโรแล้วแบบ ซินคีโรไปปาเวทออกทริสไป แล้วโดนฮิวยื้อขึ้นมา อันเบิร์ดซ้ำไปอีกไม่ตายแล้วโดนฮิวยื้อขึ้นมาหลังจากนั้นมันจะไม่เหลืออะไรละ เออก๊อกมันจะหมดแล้วครับซึ่ง ไอ้พวกเนี้ย ไอ้สองตัว S เนี่ย มันสามารถที่จะ ฮิวยื้อแบบนั้นได้เว้ยมันสามารถที่จะทำแบบนั้นได้ เออก็เลย UA ไป UA ข้างโหมด Abyss ไปครับ ไอตัว Loot เนี่ยเนาะ อยากให้โฮจังเหมือนโหมด Abyss จังมาเร็วคอร์สน้อย แถมได้ผลทั้ง deck และมือ ถ้ายื้อหน่อยก็กิวเน่เวทหญิงเออ combo กึ่ง aggro combo ไม่ติดก็เร่งเครื่องใส่ ผมที่ฮิวยื้อกับมันได้แต่โดนสามอันเบิร์ดโอ้ นั่นแหละเนาะ deck ลูดมันจะอย่างนั้นแหละครับ ข้อเสียของลูดคือ ปิดไม่ได้ก๊อกหมดปั๊บ ก็จะแพ้ไปเลย ส่วนไอ้ตัว midrange อันนี้ก็คือมันจะ ยังพอยื้อได้อยู่บ้างครับจากการที่มันมีกิลดาเรียเนี่ยเนาะ โอเคทีนี้ เมื่อกี้ผมเอาไอ้อันนี้มาไว้นี่เนาะ ไอ้ตัว artifact ครับ artifact ผมไม่เจอจริงๆนะ ไม่เจอเลย ก็เลยไม่ชัวร์ว่าจะให้มันอยู่ตรงไหน ครับ จริงๆว่าจะให้ D ให้ F ด้วยซ้ำอะ แชทว่าไงบ้าง เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ Tempo Elf อันต่อมาเป็น Tempo Elf เนาะ Tempo Elf เหรอ เท่าที่เล่นมามันก็ไม่ได้ ความ feeling ของผมนะตอนเล่นไอ้ Tempo Elf อะ มันเหมือนผมเล่น midrange ดาบ ที่ใส่เจอรี่ อ่ะคือต้นเกมปูบอร์ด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 ไป ตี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  ปูบอร์ด fairy ตัวเล็กๆอ่ะบางทีอาจจะมี อะไรนะตะลุงได้สามมาครับ เออไอตัวอามาเสือเนาะ ทำบอร์ดใหญ่ได้ตอนต้นเกมทำมือปอกๆหน่อยอามาเสือตัวโคตรใหญ่ แต่ก็ไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้น มี Fairy Storm หลัง curve 6แต่คือ ถ้าเกิดว่าแม่งปิดไม่ได้ก็ต้องเลือกที่จะ EVO เจอรี่ ซึ่งก็ ไม่รู้สิ ผม feeling จากที่ผมเล่นนะ ผมแอบรู้สึกอยากให้มันอยู่ ท้ายๆ B ไม่ก็ C อ่ะ มันดูไม่ได้ มันดูไม่ได้ดีไปกว่าดาบ midrange เท่าไหร่อ่ะ tempo รู้สึกมันติดบอร์ดมากขึ้นหรือเปล่านะ แถม Puppet ก็เคลียร์ tempo ได้ด้วย เนาะเออ Puppet buff มาแล้วแบบ tempo เอลก็โดนเคลียร์รัวๆยังเล่นมิดดาบอยู่เพราะซิมกิลดาเรีย artifact น่าจะหลังโฮจังไม่ก็ C แหละครับ ไม่ค่อยต่างจาก patch ก่อนๆเท่าไหร่เนาะ โอเค ถ้างั้นก็ ให้เป็นไปตามที่คุณว่าแล้วกัน ผมจะเอา artifact ไปไว้ที่ C ส่วน Tempo Elf ก็นั่นแหละ feeling ผมให้มันอยู่ประมาณเนี้ย ครับ Tempo Elf มันค่อนข้างไม่ไหวใน meta ตอนนี้เลย ผมว่าดียังได้เลย ดียังได้เลยเนาะ เออเพราะการที่เขา buff Puppet มานี่แหละเนาะ ผมลองเล่น Abyss Mode ดูรู้สึก deck มันทำได้แต่ spam board ถ้าเขาเคลียร์บอร์ดได้ทุก turn แทบทำ damage ใส่หน้าอีกฝ่ายไม่ได้เลย ขอนึกดูก่อน ตอนผมลองโหมด Abyss เออ ก็เจอคล้ายๆคล้ายๆกันอยู่ ในบางตา ที่เราแบบ อันนี้เขาไม่ได้อะเออ tempo ไม่ได้ ก็ยากอะ คือเราต้องมาเก็บท่า OTK อะไรแบบเนี้ย แต่ก็นะ ด้วยความที่มันนิยมมาก ด้วยความที่แบบเจอเยอะมากๆอะแล้วตอนที่เราสู้กับมันอะ หรือตอนที่เราเล่นเองอะก็ยังรู้สึกว่าแบบเออมันเป็น deck ที่เก่งอะก็เลย ให้มันอยู่ A ครับ ในความรู้สึกผมนะไอตัว deck โหมด ส่วน tempo กับ Artifact ก็แถวๆนี้เนาะ โอเค ให้ตามที่แชทว่าแล้วกัน เพราะผมไม่ชัวร์ อันนี้ล่ะ อะไรนะ Earthrise Earthrise เป็นไงบ้างวะแชท ผมไม่เจอเลย ผมไม่เจอเลย Earthrise อะ เหมือนกับไอ้อันนี้เลย เหมือนกับไอ้ตัว Artifact เลย ไม่เจอจริงๆ ครับ อ่ะเดี๋ยวให้มันอยู่ใกล้ๆกันแล้วกัน อยู่ C แล้วกันอ่ะ มันเป็นยังไงบ้าง Earthrise ขอติดไว้ตรงนี้ก่อนนะ คือแบบ ว่าไงดี เวลาพูดถึง deck Witch น่ะอ่ะเอาไกโอขึ้นมาด้วย เวลาพูดถึง deck ของ Witch น่ะ เราจะ โดยส่วนตัวนะผมมองว่า ไม่ว่า deck มันจะแย่แค่ไหนก็ตามอะ deck ของวิชนะ สุดท้ายมันจะได้ไอ้แพ็กเกจของ Spell Boost มาคอยแบกอยู่ดี ก็คือได้แอนเกียได้คูอองมาแบก เออ ยังไงมันก็พอที่จะดึงขึ้นได้อยู่ US เขามีเซลเก็บเรลันทีมเบสเกิร์ล เออ ผมว่าเอิร์ธไลดีกว่าอาร์ติแฟกต์เหรอ ตั้งน้องได้พร้อมดิน10กว่าแต้มโดนเวทคอสองส่งไปต่างโลก <laughs> เออว่ะลิลันทีมแม่งเจออีตัวนี้มันอันนี้นี่ว่ะ โอ้แม่งเลย เอาเออ มา เออ ว่าไงดี สองตัวเนี้ย เดี๋ยวผมให้แชทจัดเลยว่าจะให้อยู่ตรงไหน เอิร์ธไลอย่าลืมว่ามีนอร์แมนนะครับใช่ใช่ใช่มันมีนอร์แมน ไอ้นี่ก็มีนอร์แมน มันสามารถใส่ได้ <laughs> มันสามารถผสมกันได้ ไอ้ตัว ไอ้ตัว deck อันเนี้ยไกโออะ ฟังแล้วรู้สึกเจ็บปวดเลย <laughs> แชทว่าไงสองตัวนี้ให้อยู่ตรงไหน เอาแบบจริงจัง เดี๋ยวติดไว้ก่อนเนาะ เออ ไข่ผม เท่าที่ลองเล่นนะ มันพอๆกับ เทมโปเอลอะ สามตัวเนี้ย คือมัน pain มากเลย deck ไข่อะ มันคือ อย่างที่หลายๆคนว่าเนาะมันคือไอ้อันเนี้ย มันคือ deck เควสที่แย่กว่า damage มีเรื่อยๆก็จริงแต่เคลียร์บอร์ดไม่ได้เก่งมาก ขนาดนั้นสาวแกล S I O F I O F เหรอ ไอโอวัดดวงอยู่แค่อยู่ว่าถึงไหมคิดว่า B เนาะ อืมจะว่าไปผมก็เคยแพ้ไกโอนะ แต่นั่นแหละตอนผมแพ้ไกโอผมโดนมันเอาแพ็กเกจ Spell Boost มากดก่อนนะเออ แล้วค่อยปาไกโอมา เป็นเคสที่เคลียร์บอร์ดไม่ได้อืม downgrade ของเคสบิชอปเออเป็นเคสที่เคลียร์บอร์ดไม่ได้เนาะ เอาให้มันอยู่ตรงนี้ครับ ผมอยากให้มันอยู่ตรงเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ย แถวๆเนี้ย ไว้ตรงนี้แล้วกัน ไว้ก่อน ส่วนอันเนี้ย อิซูเดีย อิซูเดียนี่แม่งแบบ เป็นตัวที่ position มันแปลกมาก เออคือมันโดน deck เร็ว deck เร็วๆอย่างแบบมังกรหรือว่าดาบไปพวกเนี้ยกระทืบได้ โดนแมงสาบ OTK ได้ อืมแต่แบบมันไปชนะไอ้พวกเนี้ย มันไปชนะไอ้เครสบิชอปอะ ไลโออารมณ์เดียวกับโฮจังเนาะ อืม ไม่ไม่ไม่ผมว่าไข่เก่งกว่า UF หรือ D นั่นแหละโอ้ โอเค แถวๆนี้ไม่ต้องเลื่อนเนาะ F ได้เลยแบบไม่ต้องสงสัย อิซูเดียผมควรให้ตรงไหนดีวะ มันไปชนะไอเนี่ย อืม deck เอลทั้งสองอันเลยอะ ทั้งด้วงทั้งไอเนี่ยมันไปชนะอันเนี้ย แต่โดน deck อื่นกระทืบตายหมดเลยอะ ไลโอมันกระจอกขนาดที่ Spell Boost แบกไม่ไหวโหขนาดนั้นเลยเหรอ รู้สึกอิซูเดียนี่เนี่ยจะกลาง B มั้งนะมันชนะ deck ช้าแต่แพ้ deck เร็ว มันชนะ deck ช้าแต่แพ้ deck เร็วเนาะ อืม คิดว่าประมาณนี้เนาะ เออผมว่าประมาณนี้ได้ครับมันพอจะ make sense อยู่ F ผมหมายถึงอิซูเดีย F อิซูเดียเหรอ F ลุงชนะโหมดอบิทด้วยนะผมเล่นลุงชนะบ่อยมาก โห เออมันก็มีใบเคลียร์เยอะอยู่เนาะ มันเคลียร์อีเจหมวกได้ อืม20 damage โดนดีวายชิลกันได้แทบร้อง เออว่ะ อ่ะผมว่าอิซูเดีย ผมว่าอิซูเดียมันควรอยู่แถวๆนี้ครับ อืม มา ใกล้ๆกับโฮจังแล้วกัน โฮจังนี่คือซาตานบวกเจอรี่ใช่ไหมครับ มัน ทุกตัวเลยที่เล่นโฮจังครับ ผมไม่ได้เจาะจงแค่แบบซาตานเจอรี่อะ เออคือ มันจะเป็นโฮจังอะไรก็ได้อะ โฮจังเจเนซิสก็ได้โฮจังเจอรี่ซาตานก็ได้ อืมได้เอาหมดเลยอะครับ แต่ meta นี้รู้สึกเล่นสนุกแต่ถ้าเล่นกับพวก rank S แล้วความสนุกหายเลยอืม เลื่อนวิชสองอันล่างขึ้นมา อีก อย่างละขั้นก็ได้อย่างละขั้นก็ได้เนาะ อยากให้สิ้นเดือนเร็วๆแล้วอยากเล่นแพ็คใหม่ Echo Abyss จัดด้วยไหมเออผมลืมใส่ Echo Abyss Echo Abyss อยู่แรงที่ผมไม่เจอเลยเหรอ อืม Echo อะ ถ้ามันมือป๊อกๆมันก็ดีนะ แต่ว่า กิลเน่มานี่ก็ กระทบมันอยู่พอสมควรครับ โดนกิลเน่คือ โดนกิลเน่คิวหนีคือแบบแทบอ้วกแล้วอะ แต่มันดีตรง มันยังได้อัปเกรดอยู่เนาะมันยังได้อัปเกรดจากการที่มีวานาเรก เกรนายมา แต่ตอนผมเล่นอะ win rate ไม่ได้สวยขนาดนั้นอะ ผมรู้สึกว่า มันควรอยู่ประมาณเนี้ย คือ tempo เอลยังดีกว่าครับถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยากแก้อะไรเพิ่มอะผมจะจบที่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สรุปที่หน้าตาแบบนี้เลยแล้วกัน ไอตัว tier list